หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ ชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นจังหวะของดวงดาวเป็นจังหวะของดาวพฤหัสบดี โคจรโดดเด่นโคจรโดดเด่นมีกำลังวังชา นะครับตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนไปจนถึง8เมษายน เป็นช่วงจังหวะนี้ที่ผมพยากรณ์คุณดวงในช่วง5เดือนนี้ว่าชะตาในช่วง5เดือนนี้คุณจะเกิดสิ่งใดบ้างการพยากรณ์ไม่ใช่ว่า8พฤศจิกาจะเกิดขึ้นเลยมันหมายถึงว่าในช่วงห่วงเวลา5เดือนนี้จะเกิดขึ้นกับสิ่งใดกับคุณได้บ้างนะครับนะก่อนฟังคำพยากรณ์ก็ต้องเข้าใจก่อน เพราะว่าไม่ใช่ว่าพอฟังในช่วงนี้มันจะเกิดหรือหมายถึงว่ามันจะเกิดในช่วง5เดือนนี้มันจะกินเวลาอยู่ในช่วงนี้มันจะเกิด วันไหนก็ได้เนี่ยมันอยู่ในช่วง5เดือนนี้นะครับเป็นการพยากรณ์แรงกระตุ้นของดวงดาวที่จะส่งผลกับชีวิตของคุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภผมจะเจาะไปชาวเมถุนนะครับผมจะเจาะไปในเรื่องของการงานก่อนเลยชาวเมถุนนั้นนะครับคุณจะมีโอกาสทางการงานที่ดี คุณจะมีแรงเหวี่ยงที่ดีเกี่ยวกับงานคุณจะมีการพัฒนางานคุณจะได้รับโอกาสได้รับเครดิตจากผู้ใหญ่ จากเรื่องราวเกี่ยวกับการงานบางท่านจะไปยุ่งเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือท่านใดที่ มันจะแปลว่าผู้ใหญ่เอางานมาป้อนให้นะครับหรือว่าผู้ใหญ่ให้เครดิตให้ความไว้วางใจกับคุณ มันเป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมจากผู้หลักผู้ใหญ่ มันหมายถึงว่าการถูกไว้วางใจการถูกผลักดันการถูกช่วยเหลือการถูก ให้ใจ กับผู้อื่นที่เป็นผู้อาวุโสกว่าคุณเป็น เพื่อนเป็นพี่เป็นคนที่อายุมากกว่านะครับ นะก็จะเกิดความไว้ใจนะครับการคอนเน็กงานการดีลงานการติดต่องานต่างๆโดยเฉพาะงานใหม่ต่างๆจะมีมุมที่ดี ชาวเมถุนนั้นเป็นจังหวะของลีลาชีวิตที่คุณจะได้รับแรงเอื้อมที่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะในเรื่องของการงานนั้นนะครับต้องบอกว่าการงานในช่วงนี้บางท่านอาจจะมีหัวคิดในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุง มันรวมไปถึงว่า มีคนมาขโมยผลงานคุณด้วยนะในช่วงนี้ให้คุณระวังหรือว่ามีคนมาก๊อปงานก๊อป process ก๊อปกิจกรรม ที่คุณดำเนินหรือคุณทำอะไรไว้เขาอาจจะเอางานคุณเนี่ยไปทำในสิ่งต่างๆนะมันรวมไปถึงว่าการงานคุณเนี่ยคุณทำอะไรต่างๆทางการงานนั้นนะครับในช่วงนี้ อาจจะมีคนหมั่นไส้คนอิจฉาริษยาคุณนะครับแต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ทำอะไรต่างๆอาจจะ มันจะเป็นลักษณะของได้ครึ่งเสียครึ่งก็ได้นะรวมไปถึงว่าช่วงนี้ คอนเน็กใหม่เกี่ยวกับการงานจะเกิดขึ้น คู่ค้าใหม่ connect ใหม่ สังคมใหม่ กิจกรรมใหม่ๆที่มีการสื่อสัมพันธ์การติดต่อการ connect การสื่อสาร กับเครือข่ายใหม่กับสังคมใหม่ นะจะมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ดีๆได้เพื่อนร่วมงานใหม่ ได้คู่ค้าใหม่ได้คู่ธุรกิจใหม่ นะได้ผู้ใหญ่ใหม่ๆนะครับเข้ามาอยู่รอบตัวในช่วง5เดือนนี้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับจะมีโอกาสที่ดีนะครับและต้องบอกว่ากิจกรรมในการเดินไปชีวิตจะมีมุมที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา แต่ว่าต้องบอกว่าในด้านของการงานเนี่ยถ้างานใดที่คุณทำแล้วมันดีกับคุณ คุณจะมีการต่อเติมพัฒนาเพิ่มนะครับแล้วก็มีการเสริมแรงต่างๆเข้ามา เช่นเป็นการลงทุนเพิ่มขยับขยายกิจการหรือว่ามีคนรู้จักคุณมากขึ้นไม่ฉะนั้นแปลว่าคุณจะมีจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นในการดีลงานในการทำงาน นะครับหรือมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนรายใหม่เข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้นะหรือรวมไปถึงว่า ท่านใดที่ทำงานประจำก็อาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณจะได้รับมอบหมายทางการงานมีคนเข้ามา อุปถัมภ์ช่วยเหลือให้คำปรึกษาในกิจกรรมที่คุณดำเนินไปทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีคนช่วย หรือคุณจะเด่นดังในวงงานในกลุ่มงานที่คุณทำมากขึ้นนะครับในสังคมในวงงานที่คุณดำเนินไปจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา เป็นจังหวะที่ดาวสุภเคราะห์ยังให้คุณกับดวงชะตานะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนแน่นอนนะครับบางท่านที่จับงานออนไลน์จับงานต่างประเทศงานโซเชียลงานด้านการศึกษา นะต่างๆงานด้านวิชาการ งานด้านการสอนติวเตอร์ ตรงเนี้ยนะครับจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นกับครรลองของดวงชะตาทนายความ แบบเนี้ยนะครับจะมีมุมที่ดีแต่ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีรายจ่ายมากขึ้นคุณจะเสียเงินบ่อยๆมีเรื่องให้เสียเงินบ่อยๆอาจจะมีเหตุการณ์ให้ มีภาระรายจ่ายที่มากขึ้นสูงขึ้นแต่ถ้ามีแผนเสียเงินก้อนหรือมีรายจ่ายระยะยาวอยู่แล้วแก้เคล็ดดวงชะตา ถ้าไม่มีหนี้มีโอกาสสร้างหนี้หรือถ้ามีหนี้อยู่แล้วจะดีหรือว่าถ้ามีรายจ่ายภาระรับผิดชอบที่คุณต้องจ่ายตลอดทุกเดือนก็เป็นปัจจัยที่แก้เคล็ดดวงชะตาของคุณนะครับหมายถึงว่าการผ่อนส่งผ่อนจ่ายต่างๆมันแก้เคล็ดดวงชะตาคุณได้ไม่ฉะนั้นคุณจะมีรายจ่ายใหม่ๆคุณมีโอกาสสร้างหนี้ก้อนใหญ่หรือว่ามีเหตุการณ์ให้เสียเงินก้อนใหญ่ออกไป นะครับหรือว่ารวมไปถึงว่ามันมีเรื่องให้เหนื่อยเรื่องการเงินการทองเกิดขึ้นหรือว่ากว่าจะได้เงินอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นก็ได้นะเป็นจังหวะลีลาของคุณเป็นไปลักษณะนี้ อีกมุมหนึ่งนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับต้องบอกว่า เป็นจังหวะและโอกาส ในการพัฒนาปรับปรุงเนื้อหาอันเกี่ยวพันกับการงาน แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะรับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบคุณ หรือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกี่ยวกับจากคู่ครองคนรักสำหรับคนมีคู่ มันรวมไปถึงว่าคุณอาจจะเกิดรักลับๆสัมพันธ์ลับๆรวมไปถึงว่าคุณไปพึงพอใจใครบางคนแต่มันลงเอยกันไม่ได้ก็ได้เป็นจังหวะ ของดวงดาว ที่ชาวลัคนาราศีเมถุนที่มีบุตรบริวารนะครับจะมีมุมที่ดีในเรื่องราวของบุตรบริวาร เช่นได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือหรือว่า มันได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาก็ได้นะถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ครับรวมไปถึงว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมถุน ในดวงนะครับจะมีเครือข่าย หรือเพื่อนร่วมงาน จะมีคนมาชวนคุณไปทำงานหรือมีคนมาแนะนำงานให้คุณทำ นะมันรวมไปถึงว่า เป็นช่วงจังหวะที่ คือท่านใดที่แบบว่ามีแผนลงทุนนะครับช่วงนี้คุณจะคิดถูกทำถูกนะครับเป็นจังหวะแบบนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่านะในดวงเนี่ย ถ้าคุณมีแผนซื้อหลักทรัพย์ใหญ่ๆนะให้คุณรีบซื้อเลยนะครับคุณจะแก้ดวงคุณในเรื่องของการเสียเงินเสียทองต่างๆได้ดีแต่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะมีเรื่องให้จ่ายบ่อยๆในช่วงที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่าในดาวเนี่ยนะครับ ความเจริญทางการงานความเจริญในเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับงานของคุณมันจะเกิดขึ้นแน่นอนคุณเอาแรงเหวี่ยงตรงนี้เอาไปปรับปรุงชีวิตพัฒนานะครับปรับปรุงต่างๆคือบางทีช่วงที่เราดวงดาวเดินไม่ดีบางทีเราคิดอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะผิดพลาดมันเหมือนจะดีแต่มันผิดพลาดมัน process ดีคนดีกิจกรรมดีหมดแต่พอไปลงทุนผิดพลาดเงินทุนพร้อมอย่างเงี้ยนะแต่ว่าดวงดาวไม่ดีบางทีไม่มีเงินทุนคุณก็สามารถพัฒนาตัวเองสู่ เงินสู่เงินล้านสู่เงิน2ล้านของคุณได้เพราะมันเป็นช่วงผมแนะนำคุณได้แค่ว่าช่วงนี้คุณจะคิดถูกทำถูกลงทุนถูกคุณดำเนินได้เลยในเรื่องของราวของกิจกรรมต่างๆที่คุณจะดำเนินไปท่านใดที่มีคู่ครองคนรัก อยู่แล้วคบหากันไป ก็คุณอาจจะได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาแน่นอนนะครับหรือว่าคู่ของคุณจะนำความเจริญนำชื่อเสียงนำความสำเร็จนะครับท่านใดที่แบบมีคู่อยู่แล้วนะหรือว่าคู่ของคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของงานเรื่องสิ่งใหม่ๆต่างๆที่เขาจะเกิดขึ้นหรือความเจริญในชีวิต ต่างๆก็ได้นะครับนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเป็นจังหวะของดวงชะตาที่ดวงของคุณนั้น จะมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับท่านใดที่โสดมีโอกาสพบรักพบคู่ถ้าคนที่ใช่ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มมีการพัฒนาไปในทางที่ดีคนไม่ใช่ก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องจุกจิก พบเจอคนใหม่เข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคนมีขั้นมีตำแหน่ง ก็ได้ เป็นจังหวะที่ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนเหมาะทำงานอยู่เบื้องหลังผู้อื่นหรือว่า ท่านใดที่ทำงานเป็นตัวกลาง นำเข้าส่งออกหรือเป็นตัวกลางเป็นตัวแทนในหน้าต่างๆก็น่าจะมีมุมที่ดีด้วยนะครับในช่วงจังหวะนี้ดังนั้นแล้วในดวงชะตาเป็นช่วงจังหวะที่ดี นะครับผมบอกคุณแค่นั้นนะครับคุณไปปรับเอานะครับสวัสดีครับ ก็เห็นข้างหลังนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับนะท่านใดที่ เนี่ยก็ท่านใดไม่อยากได้ดวงวิชัยสงครามนะครับนะดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรนะครับอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับกำลังจะไปส่งนะครับ ดวงวิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเรานั้นนะครับมาผูกรูปร่างนะครับเป็นจักรราศีนะครับว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยขณะเกิดเนี่ยมีดาวอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำอันนี้ผมใช้ การเขียนมือนะครับนะผมใช้หมึกดำเขียนทั้งหมดนะครับถ้าคุณซื้อตามท้องตลาดบางทีคุณจะ ได้ของสำเร็จรูปเขามานะเขาใช้เครื่องทำนะอันนี้ผมหาเวลาลงฤกษ์ให้ด้วยนะครับใช้หลักวิชาของวิธีของโบราณนะครับผมศึกษาโหราศาสตร์ผมศึกษาลายตำรานะอย่างที่ท่านใดที่รู้จักประวัติผมนะครับผมศึกมาตั้งแต่อายุ12 ปีแล้วผมสนใจศาสตร์ด้านนี้ นะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็การที่จะหาคนที่มาคำนวณดาวตรงเนี้ยนะครับนี่คือสมผุดดาวต่างๆนะครับขณะเกิดของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตำแหน่งเนี้ยภูมิโมวุโธชีโวสุโกนะครับไปจนถึงมฤตยูเกตคือเป็นดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันองศาดาวตรงนี้นะครับนะแล้วก็การคำนวณตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคุณมั่นใจผมได้เลยนะว่าผมคำนวณให้คุณถูกแน่นอนผมศึกษาโหราศาสตร์ถ้าคุณไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใครนะไม่ใช่ไป search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12นะครับไม่มีใครบอกความจริงคุณหรอกนะแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่คุณไปได้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะคุณต้องเชื่อผมผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเชื่อเลยคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์อย่างผมมาตั้งแต่เด็กนะครับผมไม่ใช่เรียนรู้แค่แบบไปศึกษาจากอาจารย์นี้แล้วผมเอามา สอนเอามา ทายดวงนะผมเป็นคนที่เรียนรู้จากดวงจริงด้วยนะครับผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแต่อายุ12นะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นหรอกอาชีพหมอดูเนี่ยนะครับผมอาชีพแต่ก่อนเนี่ยผมทำ วิศวกรของเอกชนทำงานด้านสถิตินะครับแล้วก็เป็นข้าราชการครูด้วยนะครับนะตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะดังนั้นแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับดังนั้นเราเนี่ยท่านใดอยากได้ดวง พิชัยสงครามราคาค่อนข้างถูกนะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ทันครอบจองมาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเขียนมือแล้วก็คำนวณสมมุติองศาดาวผมไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณผมไม่ได้ใช้ เป็นลักษณะของการ print screen นะอันนี้ก็คือการเขียนมือทั้งหมดนะครับใช้หมึกดำสวยมากนะอยากได้ของดีๆนะครับไปบูชานะแล้วดวงพิชัยสงครามคือเป็นดวงเรานะครับแล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาเรียกว่าอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนบาลา อุ้มดวงอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเป็นคาถาอิติปิโส8ทิศนะครับตรงนี้รอบข้างตั้งแต่อิราชาคตะราสาตีหังจโตโรทีนางปีสัมละโลกูสัตพุทธนะครับนะแล้วก็ผมก็ใส่ นี่จะมีอุณาโลมนะครับเนี่ยอุณาโลมรอบอุ้มดวงเราไว้อยู่นะครับอุณาโลมคืออะไรเนี่ยยึกๆเนี่ยที่คุณเคยเห็นเนี่ยเป็นยันเนี่ยอุณาโลมคือเป็นเครื่องหมายยันเป็นจุดสุดยอดของยันนะเป็นยันโบราณเป็นยันตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกตั้งแต่ อารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นยันตรงเนี้ยนะมีมาแต่โบราณกาลคือก่อนตั้งแต่เกิดประเทศไทยอีกนะครับนะถ้าคุณไปศึกษาจริงๆอ่ะต้องเชื่อผมนะผมศึกษาจากการวิจัยมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วคาถาตรงเนี้ยไม่ใช่อภินิหารใดๆถ้าคุณทุกครั้งที่คุณสวดบูชาเป็นการสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบูชาดวงคุณนะครับก็จะอบอุ้มดวงคุณไว้นะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ฉัตรเนี่ยนะครับฉัตรด้านข้างเนี่ย นะครับนะฉัตรตรงเนี้ยซ้ายมือขวามือเนี่ย มาเป็นหลักอินทพาธบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาธบาทจันทร์เท่านั้นถึงจะเขียนได้นะครับแล้วก็เขียนเนี่ย อันนี้เขียนจากคำนวณเองนะไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมรับรองความสามารถผมได้นะครับนะก็คือท่านใดอยากได้เนี่ยนะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะผมไม่ใช่ว่าอาชีพหมอดูอย่างเดียวผมเป็นทั้ง วิศวกรเอกชนเก่าเป็นทั้งข้าราชการครูเก่านะครับนะก็ผมเป็นคนสนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงก็อยากได้ให้ของดีไปนะท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมาที่วรยาโนหนึ่งเนี่ยวันนี้ผมกำลังจะไปส่งให้เขาพอดีครับนะก็เลยมาแนะนำนะของสวยๆให้นะครับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ